สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชชั้นสอง โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม
วันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน ขับเคลื่อนและบูรณาการ การดำเนินงานเพื่อพัฒนาความปลอดภัย ด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาความปลอดภัย ด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีนายสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม
วันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ให้แก่บัณฑิตแรงงาน และอาสาสมัครแรงงาน เพื่อขยายการทำงานของเครือข่ายในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบหมายให้นางสาววรัตยาสัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวตินติมาดวงไทย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมโครงการดังกล่าว ณ ห้องชมพูพล โรงแรมเมืองลิกอ ตำบลท่าวัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์ โฆษกกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
วันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคาร ห้า ชั้น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง มาตรฐานฝีมือแรงงาน ตามมาตรา ยี่สิบหก ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณากลั่นกรอง มาตรฐานฝีมือแรงงาน ที่ยื่นขอรับรอง ตามมาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารอำนวยการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช โดยมีนายวีระ อุ่นอก ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกิตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางสาวสุกัญญารำพึงนิต เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟู ป่าพุกควนเคร็ง เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการมหาดไทยแรงงาน สานพลังเครือข่าย รวมใจต้านอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ และหน่วยงานภาครัฐจังหวัดพัทลุง กิจกรรมการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟในหน่วยงานภาครัฐ ศาลากลางจังหวัดพัทลุง เพื่อเป็นการป้องกันและระงับอัคคีภัยขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ รวมถึงการช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ โดยมีนายภูชงวรศรีประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี และนายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยนางวัชรีมากหวาน รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้กล่าวรายงาน วันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ กำกับติดตามผลการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสวรักษ์พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการ ตรวจแรงงานในเรือประมงทะเล กับหน่วยงานป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปากพนัง นครศรีธรรมราช พร้อมด้วยสำนักงานประมงอำเภอปากพนัง สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครศรีธรรมราช ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช และสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนำเรือตรวจประมงทะเล สองหนึ่งศูนย์ ออกบูรณาการการตรวจแรงงานประมงในทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรวจเรือประมงพาณิชย์ จำนวน เจ็ด ลำ ลูกเรือรวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน แยกเป็นสัญชาติไทย เก้า คน สัญชาติเมียนมา ยี่สิบเจ็ด คน และสัญชาติกัมพูชา สิบเก้า คน วันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัตยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมสร้างการรับรู้ สู่ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ เพื่อให้ส่วนราชการภาครัฐ ผู้ประกอบการเรือประมง ผู้ควบคุมเรือประมง และผู้ประกอบการท่าเทียบเรือประมง มีความรู้ความเข้าใจในข้อกฎหมายและสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำเรือประมง โดยเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ บทบาทหน้าที่ของนายจ้างในการจัดสิทธิและสวัสดิการให้กับแรงงานภาคประมงทะเล ณ โรงแรมประสานสุขวิลล่าบีชรีสอร์ท อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดโดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน เจ็ดสิบ คน วันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงาน การจัดเจรจาธุรกิจ Business Matching แบบออนไซต์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย นครศรีธรรมราช สงขลา สุราษฎร์ธานี ชุมพร และพัทลุง เพื่อขยายโอกาสทางการค้า การลงทุนด้วยการเชื่อมโยงเจรจาจับคู่ธุรกิจ ณ โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดลจิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมตรวจบูรณาการ ตรวจแรงงานในเรือประมงทะเล กับหน่วยงานป้องกันและปราบปรามประมงทะเลสิชลนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยสำนักงานประมงอำเภอสิชล สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครศรีธรรมราชศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช และสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนำเรือตรวจประมงทะเล สองหนึ่งศูนย์ ออกบูรณาการการตรวจแรงงานประมงในทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรวจเรือประมงพาณิชย์จำนวน หก ลำ ลูกเรือรวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน แยกเป็นสัญชาติไทย สิบเอ็ด คน สัญชาติเมียนมา สิบสาม คน สัญชาติกัมพูชา หก คน และสัญชาติลาว หนึ่ง คน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างของลูกจ้างในงานประมงทะเล แบบบมหนึ่ง ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน แบบรบหนึ่ง สถานประกอบกิจการจำนวน สิบสาม แห่ง ลูกจ้างจำนวน สิบสาม คน เป็นสัญชาติเมียนมา สิบสอง คน และสัญชาติกัมพูชา หนึ่ง คน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินประกันจำนวน หนึ่ง คน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ